คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านาทีนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักน้องหมีเนยนะคะมาสคอตหมีชื่อดังค่ะจากแบรนด์ Butter Bear นะคะที่ต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหตอนนี้โด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากโดยทางด้านนะคะมาสคอตอย่างน้องหมีเนยเนี่ยก็มีแฟนคลับนะคะติดตามเยอะแยะมากมายทั่วบ้านทั่วเมืองไปแล้วในตอนนี้ค่ะและก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีแต่คนเนี่ยอยากจะเซลฟี่นะคะถ่ายรูปกับน้องหมีเนยเยอะแยะมากมายแต่จู่ๆก็มีเรื่องให้ดราม่านะคะเมื่อทางด้านของนักแสดงหนุ่มชื่อดังค่ะอย่างเจมีไนน์นะคะได้มีการพูดคุยกับแก๊งเพื่อนค่ะพร้อมกับมีการกล่าวพาดพิงนะคะถึงน้องเนยมาสคอตหมีชื่อดังนี่แหละคุณผู้ชมจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลในตอนนี้นะคะซึ่งบทสนทนาของหนุ่มเจมีไนน์เนี่ยเจ้าตัวก็ได้บอกคุณผู้ชมค่ะว่าน้องเนยเนี่ยแย่งงานนะคะและเปิดโปงคนที่อยู่ในหมีค่ะบอกว่าเดี๋ยวนี้หมีแย่งงานเราไปเยอะนะเพื่อนรู้เปล่าเดี๋ยวงานไหนเจอ Butter Bear นะจะไปเฉดหัวสักทีนึงและก็ยังมีอีกหนึ่งคำพูดตามมานะคะที่บอกว่าคนที่อยู่ใน Butter Bear เนี่ยคือคนที่เรียนฮาโรมาก่อนค่ะเป็นรุ่นพี่ผมพอดีผมรู้เยอะงานนี้บอกเลยนะคะว่ามัมหมีของน้องเนยเนี่ยจะไม่ทนค่ะทัวร์ลงเจมีไนน์คุณผู้ชมสับเละนะคะถึงคำพูดที่ไม่เหมาะสมทั้งในแง่ที่จะเปิดเผยตัวตนของคนที่อยู่ในหมีซึ่งเป็นความลับนะคะทางการค้าของแบรนด์ในเวลาต่อมาค่ะทางด้านเจมีไนน์เองเนี่ยก็ได้โพสต์ใน X นะคะบอกว่าผมได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับต้องขอโทษทุกคนมากๆที่การสื่อสารของผมไปกระทบกระเทือนจิตใจใครหลายๆคนผมไม่มีเจตนาไม่ดีต่อน้องหมีเนยเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆการใช้คำพูดของผมที่ไม่แน่ใจว่าใช้ถูกหรือเปล่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามผลงานของน้องหมีเนยเหมือนกันครับผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับยอมรับผิดจริงๆแต่ต่อไปนี้ผมจะรอบคอบระมัดระวังคำพูดมากกว่าเดิมไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับขอบคุณทุกคนที่ตักเตือนผมนะครับพร้อมรับฟังเสมอสุดท้ายนี้ก็ต้องขอโทษน้องหมีเนยกับทางบริษัทของน้องมากๆครับหลังจากที่เจมีไนน์นะคะโพสต์ขอโทษแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจล้นหลามในขณะที่มัมหมีน้องเนยนะคะหลายคนเนี่ยยังวิจารณ์ข้อความที่โพสต์ขอโทษของนักแสดงหนุ่มอีกด้วยค่ะว่าไม่มีความเป็นทางการนะคะดูเหมือนไม่จริงใจไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆเนื่องจากใช้คำว่าครับนะคะที่เป็นคอควายไม้หันอากาศบอใบไม้ค่ะแทนการสะกดอย่างถูกต้องนะคะว่าคอควายรอเรือไม้หันอากาศบอใบไม้ด้านแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มนะคะก็มีออกมาตอบโต้แทนค่ะว่าขอโทษแล้วแต่ไม่จบทำให้ประทะกันเดือดในคอมเมนต์ตามโพสต์ต่างๆในโซเชียลมีเดียซึ่งก็ไม่รู้คุณผู้ชมคะว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้นะคะหลังจากนี้เองเนี่ยจะมีดราม่าต่ออีกไหมหรือจะจบเพียงเท่านี้ก็ต้องรอติดตามค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยในเรื่องของการดราม่านะคะเรื่องของน้องหมีเนยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะ ข้ามมาที่ทางด้านฝั่งนะคะของนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างบิวกิ้นกันบ้างค่ะ ซึ่งโดยก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นในทันที เมื่อทางด้านของบิวกิ้น พุฒิพงศ์นะคะได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องหมีเนยไอดอลสาวสุดน่ารักวัยสามขวบคุณผู้ชม โดยทางด้านของบิวกิ้นเองเนี่ยก็ได้มีการจับมือถือแขนนะคะและจับพุง แต่งานนี้ค่ะมัมหมีของน้องหมีเนยเองเนี่ยก็แอบเห็นต่าง แสดงความคิดเห็นนะคะและวิจารณ์กันอย่างสนั่นในทำนองว่าน้องหมีเนยเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียงสามขวบนะคะ การที่นักแสดงหนุ่มไปจับพุงน้องหมีเนยแบบนั้นเนี่ยมันดูไม่เหมาะสม ซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าขึ้นมาอีกคนนะคะ โดยงานนี้ค่ะทางด้านของบิวกิ้นเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจนะคะกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้เผยค่ะบอกว่าได้เห็นคอมเมนต์ผ่านๆจนไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยกับน้องหมีเนยนะคะที่จับพุงเนี่ยเพราะเอ็นดูและหมั่นเคี้ยวเท่านั้น แต่ก็เข้าใจในบางมุมของมัมหมีของน้องหมีเนย เพราะเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็มองว่าไม่สมควรจริงๆ และในอีกมุมมองนะคะ เจ้าตัวก็ยอมรับว่าคิดน้อยไปค่ะ ถ้าใครไม่พอใจเนี่ยก็ขอโทษจริงๆ ซึ่งนี่นะคะก็คือสิ่งที่ทางด้านของบิวกิ้น พุฒิพงศ์ค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการนะคะออกมาขอโทษกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ